วันนี้เราจะไปหนึ่งหกเจ็ดนะครับวันนี้ เดินทางไปว่าเล่นแค่เดือนนี้ไปหลายรอบแล้วกลับบ้าน คิวยาวมาก ได้ไหมอ่ะ บันไดแดงครับบันไดแดง เอา แล้วรถกูอยู่ไหนล่ะเอารถกูอยู่นี่ หัวชมพูครับผม สี่ห้าหนึ่งแปด โอเคนะไปแล้วเดี๋ยวโดนด่า ปกติมันจะจอดชานนู้นนะวันนี้มันมาจอดชานนี้แทน โอ้ โหชั้นสามแน่นมาก โอ้โห ชั้นสามเต็มแล้ววันนี้ โอ้ยมีฝรั่งด้วย โอ้ยอยากนั่งชั้นสามมาเพื่อนเยอะไม่เหงา มันเป่าขลุ่ยป่ะสี่ห้าหนึ่งแปด เป่าเหรอโอ้ไม่ได้ยินเลยไกลเลย ตอนนี้คันที่ห้ายังเป็นชั้นสามอยู่นะครับ เออไม่ชอบเลย คันที่ห้า สีชมพูด้วยหวานแหววคันที่หกยังเป็นชั้นสามอยู่นะครับ โอ้ชั้นสามแน่นมาก คันต่อไปคันที่แปดครับเป็นรถนั่งพัดลมแล้วฮะ คันที่แปดคันที่แปดก็เต็มนะครับไม่เหลือแน่นอน เออมันจะข้าม อันนี้ฮะรถของเราที่เราอยากนั่งแต่ไม่ได้นั่งฮะมันเต็ม นอนพัดลมนอนพัดลม เห็นคนเยอะ คันที่เก้าครับ คันที่สิบเอ็ดได้ที่สุดท้ายจริงๆด้วย ได้ตู้สุดท้าย ได้เตียงสุดท้ายตู้สุดท้ายเลยพี่ สุดยอด เอามีสิบสองคันไว้โอด สวยแล้วมีสิบสอง มีของพี่สิบเอ็ดอันนี้ มีสิบสองอ่ะ พี่นั่งอันนี้ พี่อยู่เตียงนี้พอดีเลย อยู่บนล้อเลยฮะ สามแปด